คลิปนี้ผมจะมาอธิบายข้อดีของการที่เราตัดสินใจสมัครเร็วนะครับ เนื่องจากแผน Binary สามารถแนะนำติดตัวได้แค่ 2 คนเท่านั้น เมื่อผมหาลูกค้าได้ผมก็จะส่งไปต่อให้กับทีมงานแบบอัตโนมัตินะครับ นั่นหมายความว่าถ้าท่านไหนตัดสินใจสมัครก่อน ก็จะได้อยู่ข้างบนลูกค้าท่านอื่น ๆ ที่ตัดสินใจสมัครช้านะครับ คลิปนี้ผมจะมาอธิบายข้อดีของการที่เราตัดสินใจสมัครเร็วนะครับ เนื่องจากแผน Binary สามารถแนะนำติดตัวได้แค่ 2 คนเท่านั้น เมื่อผมหาลูกค้าได้ผมก็จะส่งไปต่อให้กับทีมงานแบบอัตโนมัตินะครับ นั่นหมายความว่าถ้าท่านไหนตัดสินใจสมัครก่อน ก็จะได้อยู่ข้างบนลูกค้าท่านอื่น ๆ ที่ตัดสินใจสมัครช้านะครับ